กลับมาพบกับเปรี้ยวและรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดเช่นเคยนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมค่ะไปตะลุยตลาดกันพร้อมไปชิมไปชมไปช็อปนี่และอย่างน้อยนะคะจะมีแขกรับเชิญมากับเปรี้ยวหนึ่งคนค่ะและจะเป็นเพื่อนรักกับเปรี้ยวเพื่อนรบด้วยค่ะวันนี้ <laughs> รู้ไหมคะทำไมเปรี้ยวถึงพูดว่าเพื่อนร่วมรบเพราะตอนนี้ค่ะเปรี้ยวมาอยู่ที่ ตลาดน้ำอโยธยาค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะเพราะว่าหนูอยู่ในเรือ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือไม่ใช่ไหมคะพันท้าย
อะไรขอรับ
พันท้ายเธอเธอพายให้ดีๆสิ
อ๋อขอรับ
เออไม่ได้มาคนเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เปรี้ยวเรียนเชิญพันท้ายสุดหล่อนะคะมาเป็นนี่พายเรือให้นะคะนั่นก็คือท่านนันแทนแขกรับเชิญของเปรี้ยวในวันนี้คือหนุ่มอ๊อฟ AF หก ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สุดยอดมากเขาเก่งมากเลยค่ะคุณผู้ชมเขาพายเรือได้ดีมากเลยหมุนไปก็หมุนมา
ใช่แล้ว ผมว่าเดี๋ยวต้องรีบขึ้นไงเพราะว่าเดี๋ยวหงสาจะบุกเราแล้ว
คุณผู้ชมคะเนี่ยคือวันนี้เราอะอยากจะชวนอ๊อฟมามากๆเลยเพราะว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นผู้ชายหล่อล่ำหน้าหล่อ
อืม <laughs> จะบอกว่าที่นี่นี่คือวันนี้นึกยังไงถึงพาผมมาออกจาก
อื
กรุงเทพอะครับผม
มก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะให้คุณผู้ชมแล้วก็ออฟได้มาซึมซับบรรยากาศแบบความอบอุ่นนะคะแล้วก็ได้เห็นเนี่ยตลาดย้อนยุคเนี่ยตลาดน้ำอโยธยาด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเปรี้ยวไม่บอกผมนะผมไม่ไม่มาเลยนะเขาบอกว่าเปรี้ยวชวนมาเนี่ยเที่ยวตลาดที่อยุธยาผมมาเลยนะครับ
อ่า จริงเหรอ ก็บอกคุณผู้ชมไปตรงๆว่าอยากจะมากับเปรี้ยวใช่ไหมล่ะ
ถ้าพี่โจบกแบ็คเอ้ย backpack เนี่ย
แบ็คแพ็ค
backpack เนี่ยผมก็คิดดูก่อนครับ
เออดีแล้วค่ะคิดถูกแล้วค่ะว่าวันนี้เพื่อจะพา
นะฮะ
อ๊อฟนะคะมาเที่ยวให้เต็มที่แบบ
โอ้ยเยี่ยมเลย
โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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 เปรี้ยวว่าตอนนี้เราเริ่มออกมาจากท่าเรือแล้วค่ะ
ผมว่า รู้สึกจะเจอเสียง
คุณพันท้ายพันท้ายเราขึ้นขึ้นท่าเรือดีกว่านะคะ
ได้ได้ได้ครับพี่นาง
อ่า ตอนนี้เราขึ้นมาท่าเรือแล้วค่ะคุณผู้ชมอ่าอ๊อฟเคยมาปะคะที่นี่
ไม่เคยเลยครับผม
อืม คุณผู้ชมคะได้ยินซาวอะไรเมื่อกี้ไหมอ่าอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเขาทำอะไรกันตอนนี้เขามีสงครามกันค่ะที่ตลาดน้ำอโยธยาถ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะไปเลย พี่คะพี่จะทำอะไรหนูเลยนะคะพี่จะทำอะไรหนูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ อยู่กับพี่ปลอดภัย
ได้ คุณผู้ชมคะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเปรี้ยวตกใจแทนไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือการแสดงของที่นี่นะคะตลาดน้ำอยุธยาเขาจะมีการแบบว่ารบกันแบบว่า
ครับ
ให้เห็นว่าบรรยากาศเมื่อสมัยก่อนเป็นอย่างไรนะคะ
โอ้โหแล้วสมจริงด้วย
แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
มาแล้วครับ
เจ้าเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
สยามและน้ำใจช่วย
คนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่า เราเป็นคนสยาม
อ๋อ
คนสยาม
ตายแล้ว
นายกินน้ำแดงเยอะไปเปล่า เขายิงตรงนู้นจะเอื้อทำไม เอื้อโอ้โห
ขึ้นมาก่อน
โอ้ยตายตายดึงตูดดึงตูด
ขึ้นมาก่อน
ตูดขึ้นเอื้อ เจ้าเป็นคนสยามจริงหรือไม่
ข้าเป็นใคร
โอ้โห คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เรายังไม่ได้เข้าไปถึงตลาดเลยนะคะ
ครับผม
เราเจอแบบนักรบสู้กันฟันกันโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มีคนชนะด้วยเป็นชาวสยามเหมือนกันเขาชนะแต่ตอนนี้เราต้องเหมือนแบบแฝงตัวดีไหม ให้เข้ากับบรรยากาศเอาให้เข้ากับคนที่ชนะฝ่ายที่ชนะเราต้องเป็นยักษ์ชาวสยาม
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ดีไหม
มี
ทำไงอ่ะ
ก็รู้วิธีการเปลี่ยนเสื้อผ้า
จริงหรือเปล่า
จับมือจับมือนะ สามสี่หมุน เออ หนึ่งอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเฮ้ยสำเนียงนี้ไม่ได้ สำเนียงนี้ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมใช่ไหมคะอ๋อ อ๊อฟคะ อ๊อฟคะ อ๊อฟไปไหนแล้วอะอ๊อฟอ๊อฟอยู่ไหนอะ ท่านเจ้าคุณสวัสดีค่ะ เรียนท่านเจ้าคุณตรงนี้ด้วยค่ะ
พี่เปรี้ยวครับ
อะไรคะ
พี่เปรี้ยวจะหมุนทำไมครับ
อ้าวก็กำลังโชว์ว่าก็มีคาถาดีที่สามารถเปลี่ยนชุดได้โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำหรืออะไรทั้งสิ้น ล้อไปไหนมาเนี่ย
ผมเดินไปเปลี่ยนในห้องน้ำมาครับพี่
เก่งจังเลย
ไม่ต้องมึนหัวด้วยครับ
ไปตรงไหนอะ
ตรงนี้เองครับ
เอ้ยทำไมไม่ชวนเราบ้างอะ
เอาไม่รู้ก็เห็นพี่หมุนอยู่อย่างเงี้ยผมก็ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันสุดยอดมากเลยนะ
สุดยอดเหรอ
เออสุดยอดมึนมากมึนสุดๆเลย แต่คุณผู้ชมคะตอนนี้เราแอบแฝงตัวได้แล้วค่ะไม่โดนข้าศึกมาไล่ฟันแน่นอนนะและก็พร้อมที่จะไปเดินตลาดน้ำอโยธยาแล้วค่ะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะพร้อมยังคะ
พร้อมครับผม
งั้นตอนนี้นะคะเราไปลุยกันเลยค่ะคุณผู้ชมไป
แค่เปิดช่วงแรกมาก็น่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะเจ้าคะประเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อว่าสองหนุ่มสาวจะมีอะไรให้เราได้เพลิดเพลินกันบ้างเนาะ
เจ้าอยู่เมืองนี้มานานเท่าใดแล้ว เท่ากับ พี่เขาบอกว่าเท่ากับตลาดน้ำเปิดอะลูกคุณผู้ชมโอ้ยชอบมากเลย
เดี๋ยวกัน อันนี้นี่คือแบบ
นี่
ตั้งแต่สมัยแบบตอนที่เรายังเด็กๆ
โอ้ยเด็กแบบสมัยตอนนั้นเราขี่รถเบสอะ
เรา
เราไม่เคยนั่งแบบนี้เนาะ
ทางรถเบสเลยเหรอ
จริงๆนี่ ขี้แมวขี้แมวชอบมากอร่อยมากขอชิมได้ไหม
เขาเรียกกินจอปะ
อะไรนะ
ใช่ไหม
ก็เรียกขี้แมวอ่ะแฟนคลับรายการต้องดูให้ตลอดนะคะเราจะมีของขวัญให้สองท่านผู้โชคดีนะคะ
อืม ได้ไปก่อนแล้วไง
เดี๋ยวเราจะมีคำถามให้ด้วย
อ๋อ
อ่าแต่ต้องติดตามรายการตลอดทั้งวันนี้นะคะ